สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้แม่น้อยจะเอาเส้นก๋วยจั๊บมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะเพราะว่าแฟนคลับหลายคนก็ถามกันเข้ามาอีกนะคะสำหรับเส้นก๋วยจั๊บแห้งนะคะเส้นก๋วยจั๊บแห้งมันจะมีหลายยี่ห้อแต่แม่น้อยใส่ยี่ห้อนี้มาประจำนะคะ นี่ค่ะนี่คือเส้นก๋วยจั๊บแห้งนะคะ ให้ไปหาเบิ่งเอานะคะมันจะเป็นรูปแบบนี้เห็นไหมคะมันจะเป็นรูปแบบนี้สำหรับการเฮ็ดก๋วยจั๊บแห้ง มันเป็นเส้นก๋วยจั๊บแห้งแล้วมื้อนี้จะให้รีวิวมื้อนี้จะเป็นรีวิวเส้นก๋วยจั๊บแห้งแล้วก็จะลวกเส้นก๋วยจั๊บให้เบิ่งนำนะคะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันว่าเราสิเฮ็ดจั่งใดนะคะ เห็นแล้วเนาะค่ะหน้าตาของเส้นก๋วยจั๊บนะคะเดี๋ยวเราไปต้มกันเลยจ้ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะเมื่อน้ำเดือดแล้วใส่เส้นก๋วยจั๊บลงไปค่ะ บ่ต้องแช่นะคะไม่ต้องแช่นะคะใส่เส้นก๋วยจั๊บลงไปต้มเลยค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะมันมีหลายสูตรค่ะแม่น้อยจะรีวิวสูตรนี้ให้เบิ่งก่อนนะคะคือเฮาสิกินหน่อยกินหลายใส่ลงไปค่ะแม่น้อยใส่ประมาณนั้นกินผักนึงเนาะ พอใส่ลงไปแล้วก็คนมันนะคะคนให้มันแตกออกจากกัน การต้มก๋วยจั๊บญวนหรือว่าก๋วยจั๊บเวียดนามเนี่ย มันจะต้องใส่น้ำร้อนๆต้ม แล้วก็คนบ่ถึงกับบ่อยแต่ว่าขยันคนในนิดนึงบ่ซั่นมันจะติดก้นหม้อนะคะ เพราะว่าในเส้นแห้งของเส้นแห้งของก๋วยจั๊บเวียดนามเขาจะมีแป้ง ที่ว่ามันคลุกเข้ามานำนะคะเป็นเขาเอิ้นแป้งโดนะคะแป้งข้างนอกมันนะคะที่ว่าเขาเฮ็ดให้บ่มันติดกันน่ะนะคะ ตอนที่เขาเฮ็ดมามันก็จะมีเศษแป้งติดมาเนาะค่ะ แล้วก็จะปล่อยไว้แป๊บนึงให้มันเดือดๆกว่านี้เขาก็จะคนไปเรื่อยๆเห็นบ่คะจากนั้นมันจะเดือดๆเขาก็จะคนมัน คนเป็นระยะระยะน่ะนะคะเห็นบ่เส้นเริ่มนิ่มแล้วนะคะเขาจะต้มไปจังไหนถึงจะฮู้ว่าเส้นสุกเส้นจะเริ่มใสนะคะเมื่อเส้นสุกเส้นจะเริ่มใส แล้วก็การต้มเส้นก๋วยจั๊บนะคะ ความสุกจะสุกจะสุกเร็วจะสุกช้าอันนี้ขึ้นอยู่ที่ยี่ห้อของเส้นนำนะคะเพราะว่าการเฮ็ดแป้งของแต่บริษัทจะบ่เหมือนกันเนาะค่ะ อันนี้มันสิเขาก็สิได้เกือบจะได้แล้วค่ะมาถึงครึ่งทางแล้วเนาะค่ะต้มบ่นานนะคะแม่น้อยต้มแค่ 2-3 นาทีมันก็ได้ประมาณนี้นะคะ พอน้ำเขาเดือดๆแล้วก็จะรอไปจนมันใสนะคะแล้วเขาก็จะคนมันเป็นระยะเห็นไหมคะมันเริ่มนิ่มแล้วเดี๋ยวเราจะมารอดูอีกหนึ่งรอบเนาะ ค่ะได้แล้วนะคะเส้นมันก็จะใสแล้วแล้วเขาก็จะไปรินน้ำออกนะคะเดี๋ยวจะให้เบิ่งทุกขั้นตอนเลยมื้อนี้นะคะสำหรับพี่น้องถ้าบ่มั่นใจว่ามันสุกบ่สุกให้หยิบขึ้นมาเส้นหนึ่งแล้วก็มาซิมเบิ่งถ้ามันบ่กรึบๆก็แสดงว่ามันสุกแล้วนะคะเขาเช็คได้แต่อันนี้แม่น้อยฮู้แล้วว่ามันสุกแล้วนะคะเพราะว่าแม่น้อยต้มกินประจำนะคะ นี่ค่ะมันก็จะได้แล้วนะคะสำหรับเส้น ง่ายๆเลยนะคะ บางคนก็ต้มไม่เป็นนะคะแต่ว่าถ้าต้มเลยเขาเฮ็ดน้ำซุปไว้แล้วเขาต้มลงไปเลยเอาเส้นลงไปเลยนี่ได้บ่ได้ค่ะแต่ว่ามันสิออกเหนียวๆคือจังเขากินเหมือนเขากินก๋วยเตี๋ยวใส่แป้งเปียกลงไปแล้วมันก็จะเป็นเหนียวๆเหมือนน้ำจิ้มลูกชิ้นนะแม่น้อยบ่มักจังซั่นนะคะอันนี้ก็ ขึ้นอยู่ที่ไผมักจังไดเนาะค่ะอันนี้แม่น้อยก็จะให้เบิ่งในสูตรของแม่น้อยเองแล้วกันนะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปล้างกันจ้ะ ตอนนี้เราก็ได้เส้นมาแล้วนะคะเราก็จะเอาเส้นมาเทใส่ตะแกรงเขานะคะ ตะแกรงหรือกระชอนนี่แหละค่ะ เปิดน้ำก๊อกธรรมดาเฮานะคะ หรือจะเป็นน้ำเย็นจัดก็ได้ ถ้าเฮามีก๊อกน้ำเย็นจัด ถ้าเฮาบ่มีน้ำเย็นจัด เฮาก็เปิดน้ำธรรมดาจากก๊อกเฮาเนี่ยค่ะ ล้างนะคะ ล้างนิดหน่อย ให้แป้งที่มันติดกับเส้นเฮาหลุดออกไป แล้วมันก็เวลาเฮาเฮ็ดก๋วยจั๊บมันจะเป็นน้ำใสน่ากินนะคะ เสร็จแล้วเราก็เขย่าเขย่าให้น้ำมันสะเด็ดนะคะ เราจะมาเบิ่งกันว่าเส้นก๋วยจั๊บเฮาจะสวยแค่ไหนนะคะ เฮาให้สะเด็ดน้ำนิดนึง ประมาณส่ำนี้ก็ใส่ได้แล้วค่ะ เพราะเดี๋ยวเฮาก็ต้องใส่น้ำซุปลงไปนะคะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันในจานจ้ะ ก็เตรียมถ้วยเตรียมจานเฮาไว้แล้วเนาะค่ะ เฮาก็เอาเส้นที่เฮาลวกแล้วนะคะ มาใส่เลย เห็นบ่คะ มันก็จะน่ากินแล้วเราก็จะเทน้ำซุปใส่ เส้นเฮามันก็สิคงตัวนะคะ ในสูตรของแม่ไหย่น้อยมันก็จะสวยน่ากินจังซี่เนาะค่ะ เห็นบ่คะ เส้นเฮาสิใสๆ มันสิบ่เป็นแยะๆ เมือกๆ เนาะ เวลาเฮาใส่น้ำซุปลงไปก็จะน่ากิน นี่ก็คือเทคนิคแล้วก็หนึ่งความรู้เกร็ดเล็กๆ เกร็ดน้อยที่แม่ไหย่น้อยมีให้นะคะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ สำหรับสาวๆ ที่ชอบกินก๋วยจั๊บเวียดนามอย่างแม่ไหย่น้อยนะจ๊ะ หนึ่งความรักหนึ่งความปรารถนาดีจากแม่ไหย่น้อยเช่นเดิม ด้วยรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บๆ